สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเมา โฟร์ เค Gamer ครับ ขณะนี้ทุกท่านอยู่กันในเกม เออ เกมอะไรวะ <laughs> อ่านชื่อไม่ออก ต้องบอกเลยว่า อ่าน ชื่อไม่ออกจริงๆนะจ๊ะ โบ โบร โบรสล็อต หรือเปล่า ใช่ไหม เกม demo เกมนะครับผม ไม่ใช่เกมเต็มนะ เป็นเกมคล้ายๆเกมพันยี่สิบสี่ในมือถือ แต่ไม่ใช่แบบนั้นนะ คล้ายๆกันมั้ง ไม่รู้มันจะจริงไหม ต้องลองไปเล่นกันดูแล้ว นะ ลองดูครับ ว่ามันจะเกมแนวไหนวะ อุ๊ย ขึ้นไหมอ่ะ ถ้า ถ้าทางอย่างนี้ขึ้นอยู่ อ่า ไหนดูซิมีอะไรบ้าง เกมเสียงดังอยู่นะ เสียงใช้ได้เลยนะ ดับเบิลยู เอ เอฟ ดี เหรอ เฮ้ย มีแค่นี้ว่ะ มี ดับเบิลยู เอ เอฟ ดี กับ Undo เฮ้ย เกมมันเล่นแปลกๆว่ะ ไม่มีกด อะไรเลย มี ดับเบิลยู เอ เอฟ ดี กับ Undo เอาละ ชัก ชักยังไงยังไงละ ชัก ชักยังไงยังไงละ อืม ดับเบิลยู เอ เอส ดี กับ Undo มันเหรอ Bro Slot ลองมาดูกัน หึ ด่านอย่างนี้ด้วย แล้วจบยังไงอ่ะ ทำไมมันเดินทางแปลกๆอ่ะ เดี๋ยว นั่นคือ ดับเบิลยู เอ เอส ดี กับ Undo เหรอ แล้วคือเดี๋ยวนะ อันในนี้ไม่เห็นเมาส์ใช่ไหม เดี๋ยวเราตั้งใหม่ ตั้งใหม่ เปิดเมาส์ โอเค เห็นยัง เห็นยัง เห็นเมาส์นะ คราวนี้มาดูนะ วิธีเล่นก็คือ อ๋อ ก็คือกดก่อนว่าจะใช้ตัวไหน แล้วก็ ดับเบิลยู เอ เอส ดี อ๋อ เลื่อนอย่างนี้ แล้วไง ไปกินสตรอเบอรี่ นี่มันเกมมือถือชัดๆ นะ แล้วลง Steam เพื่อ ไปเล่นได้ demo เนอะ อ่า งั้นแสดงว่าต้องเอาตัวนี้หลบก่อน เสร็จปุ๊บก็เอาตัวนี้มากิน โอ้ อ่อน โอ้โห ฉันเลยจะไม่รู้ นี่คืออะไรวะ แล้วทำไมไอ้นี่มันแดงอ่ะ แดงว่า เฮ้ย คือ อ้าว อ๋อ อย่างนี้ อ๋อ มันจะติดไปด้วยกัน โอเค เป็นกาว สีเดียวกันคือติดด้วยกัน แล้วคนละสีล่ะ เออ ถ้าคนละสีล่ะ เอ้า เฮ้ย ยังไงวะ ก็คือมันต้องอย่างนี้ ใช่ไหม เราต้องติดอันนี้ เสร็จปุ๊บมาติดอันนี้ แล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ อืม มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ห้ากับหกว่ะ คือยังไง เล่นหกเลยได้ไหม ต้องเล่นให้ครบทุกด่านหรือยังไง อ๋อ คือสีติดกัน แล้วก็ มันจะบังคับได้เฉพาะตัว ตัวที่มีลูกศร อ๋อ มันเต็มทิศทางด้วย เออ พูดง่ายคือมันบอกว่า อันนี้ขยับไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีลูกศรครับ มัน มันต้องเป็นขยับได้เฉพาะตัวที่มีลูกศรเท่านั้น ต้องเอาสีแดงมา มาใส่ตรงนี้ปึ๊บ แต่สีแดงอ่ะ มันต้องตัวเนี้ยที่ลงมาเป็นสีแดง เออ ตัวเนี้ยที่ลงมาเป็นสีแดง ก็ถ้าตัวนี้ แต่ตัวนี้ต้องเอาสีม่วงมา มาบังตัวนี้ไว้ก่อน ตัวนี้ก็ลงมาเหมือนกัน สีม่วงอยู่ข้างบนคือตัวนี้ สีม่วงอยู่ข้างๆคือตัวนี้ สีแดงอยู่ข้างๆคือตัวนี้ อ้าว ไหนวะ เดี๋ยวนะ งงเลยกู ก็คือตัวนี้มันขยับได้แต่ทางขวา ใช่ไหม อย่างนี้ ทางซ้ายขยับไม่ได้ ขยับได้แต่ทางขวา อันนี้ก็ขยับได้แต่ลง อันนี้ก็ขยับได้แต่ลงเหมือนกัน อันนี้ขยับไปซ้ายได้อย่างเดียว โอ้โอ้ ครับ ไม่ได้ อันนี้ลงได้อย่างเดียว แสดงว่าตัวนี้ต้องลงมาก่อนครับ ลงมาเลย เออ ตัวนี้ก็เอามาประชิดติด ติด ไม่ใช่วะ ไม่ใช่วะ สวยแล้ว เดี๋ยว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  ผิดทางว่ะ ไอ้นี่เลี้ยวซ้ายไม่ได้ ตรงนี้เลี้ยวซ้ายไม่ได้ ตัวนี้ขึ้นได้อย่างเดียว ตัวนี้ขึ้นได้อย่างเดียว แล้วมันจะมากันยังไงวะ มันต้องเอาตัวนี้ลงมา เพื่อจะให้สีม่วง สีม่วงติดกันตัวนี้ เสร็จปุ๊บ อ๋อ ต้องให้ตัวนี้ลงมา ตัวนี้ลงมา แล้วก็เอาตัวนี้มาติด แล้วยังไงคราวนี้ลงได้ ลงได้ แล้วก็ตัวนี้ก็ต้องลง แล้วก็เลื่อน อย่างนี้ อ่ามันก็จะขึ้นได้อ่านี่ไง <laughs> อ่ากินได้แล้ว <laughs> มันก็ไม่ได้ยากนะหรือเราโง่เนี่ยเราโง่เกินไปอ่ะ เออ มันเป็นเกม platformer โอ้ย อันนี้ขยับไม่ได้ อันนี้ขยับได้ ไปซ้ายได้ อันนี้ขยับมาทางด้านขวาได้ อันนี้ขยับไม่ได้ อันนี้ขยับลงได้ ลงได้ ลงได้ ลงนี้ เอาแล้วไงที่หายแล้ว เอาละอันนี้ลงเลย อืม อืม โอเค อันนี้ก็ไปจ่ออย่างนี้ แล้วก็นี่ก็ติดนี้ แล้วไงต่อ เอาเอาไป ไปไม่ได้แล้ว ติดเลยกู อย่างนี้ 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 แล้วไง ติด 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 อย่างนี้ แล้วก็ อืม อืม เดี๋ยว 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 มันต้องมีอะไรพลาดพลาดตรงนี้ เหมือนอันนี้ต้อง อันนี้ เอาเออ อืม เออ ยังไงวะเนี่ย ลง ซ้าย เออ ลงไม่ได้ ขวาได้อย่างเดียว อย่างนี้ อย่างนี้ หรือเปล่า อย่างนี้ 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 เอา เอาจะกินยังไงอะ แล้วมันก็ลงไม่ได้เลย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ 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 เออ เออจึ๊กอันนี้ลงปุ๊บ อันนี้จึ๊กจึ๊กจึ๊ก อันนี้ พัวพัวพัวแล้วก็ตึ๊กตึ๊กตึ๊กโชะเชะโชะอ่าโอ้ อะโดเอ้ยไม่จำเป็นต้องติดทั้งหมดสักหน่อยหน่อยหน่อย โหนี่แบบประตูมิติด้วย โอ้โห ฟังก์ชันใหม่เหรอ มีประตูมิติ มีประตูมิติเป็นฟังก์ชันใหม่งั้นเหรอ แล้วจะอ้าว แล้วยังไงอ่ะ ต้องกินแต่เราต้อง เราต้องให้ไอ้ตัวนี้มันไปลากมาก่อน เออลากมานี่ เออเราก็ไป กินอย่างสบายใจอ่ะ เราก็สบายแล้ว เออ เราก็กินอย่างสบายใจไปแล้ว โอ้โห ไปได้แค่ซ้ายกับขวาว่ะ เออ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  เออเออไอ้นี่ขยับไม่ได้นี่ เออฮะ แต่มันก็ไม่แปลกนี่หว่า นี่มันก็แค่ ขยับมาปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็ ปุ๊บแบบนี้แล้วก็ เอ้า ก็คือถ้ามันช่อง ช่องเกินมันก็จะวาร์ปไม่ได้โอ้มีอย่างนี้ด้วย ว้าว มันมีฟังก์ชันมันมีฟังก์ชัน เดี๋ยวนะ ยังไงวะเนี่ย มันต้องเข้าด่านไหน เอ้าด่านเดิมนี่หว่า อันนี้ก็ด่านสิบสอง อ๋อต้องเปิดให้หมดเหรอ โอเค เปิดให้หมดก็เปิดให้หมดเปิดให้หมดเปิดให้หมด เราจะต้องขึ้น อันนี้คือขึ้นขึ้น อ๋อขึ้นขึ้นก่อนไปติดข้างบนนู้นอืม แล้วก็อันนี้ก็ขึ้นไป อันนี้ก็ลงมาอันหนึ่ง โอ้ย ช่วยแหละ ช่วยแหละ อันนี้ก็ลงมาอันหนึ่ง เสร็จปุ๊บอันนี้ก็มาลาก อ่าเสร็จปุ๊บ อันนี้ก็ว่า นี่ เอาขยับไม่ได้นี่หว่า ก็เอานี้มาขยับ นั่นแหละ กินเข้าไปให้หมด กินเข้าไป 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 ขยับไม่ได้อีกแล้ว ผมมีปากสองตัว ต้องกินสองอัน โอ้โห แยกด้วยเว้ย ไอ้นี่ลงกับขึ้น ขวากับลง ขวากับลงได้ แต่ต้องเอาเขียวๆมาลากตัวนี้ แสดงว่า อุ๊ย ไงวะเนี่ย ตัวนี้เด็ก ตัวนี้ต้องมาทำประโยชน์ เพราะว่าตัวนี้มันเอาเขียวๆมาลากมาได้ เออ แต่เขียวๆมันก็จะมาติดตัวนี้ เขียวๆก็จะมาลากตัวนี้ไปด้วย ไม่เป็นไร กินก่อน กินดิ เอาเรียบร้อยแล้วเหรอ ยังไงวะเนี่ย ม่วง อ๋อ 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 วะ เดี๋ยวนะ เพราะว่าม่วงอ่ะ ขยับได้แต่ตรงนี้ แล้วก็ขยับลงมาอันหนึ่งมาได้ ก็คือม่วงต้องมาติดตรงนี้ แล้วขยับไม่ได้แหละ มันจะต้อง นี้ มันจะต้องมาลากม่วงอันนี้ ใช่ไหม เอ้า ไม่ใช่ว่ะ เพราะว่าถ้าลากม่วงอันนี้มันก็จะกินไม่ได้ครับ มันต้องตัวยาวกว่านี้ มันก็คือต้อง ต้องอยู่ระดับเดียวกันแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ต้องมีสองช่องอยู่ตรงนี้ อ๋อ มันพลาดแหละ เราพลาดตั้งแต่ต้นละ คือ นะ เอาใหม่ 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 อันดูใหม่ เออ อันดูใหม่ นะ นะ สิ่งที่เราต้องทำจริงๆอ่ะ ก็คือ เราต้อง เอ่อ ไปแปะอันนี้ออกมาก่อน อ่า เสร็จปุ๊บ หลบตัวนี้ เข้าตัวนี้ ไม่ใช่ว่ะ ต้องมาแปะอันนี้ก่อน เออ แปะอันนี้ เสร็จปุ๊บ หลบตัวนี้ เข้าตัวนี้ เสร็จปุ๊บ เราต้องอยู่ประมาณตรงนี้ แล้วก็ต้องมีอีก เอ่อ สองตัว ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าอันนี้คือตัวม่วงที่เราต้องมาแปะ อุ้ย เอ้า หรือได้วะเนี่ย เฮ้ย ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะได้เนาะ โอ้สั้นไปอันนึง ต้องอีกตัวหนึ่ง ต้องเอาตัวนี้ก่อน เอออ่ะอย่างนี้ เออ ได้ได้ สั้นไปอันหนึ่งครับสั้นไปอันหนึ่ง ดีนะอันดูได้ พอตัวเริ่มเยอะเริ่มงงว่ะ ตัวเริ่มเยอะเริ่มงง อะไรดีครับ ตัวมีตาคือขยับได้ ตัวมีตาพวกนี้ขยับได้แต่ถ้าไม่มีลูกศรคือขยับไม่ได้ ขยับได้ตัวมีลูกศรเท่านั้น อืม เราจะต้องเอาตัวปากตัวนี้มากิน ใช่ไหมแต่ถ้ามากินเราจะติดตัวนี้ เราก็ต้องเอาตัวนี้หลบไปก่อน แล้วก็เอาตัวนี้มาขยับไม่ได้นี่หว่า แล้วจะไปยังไงวะ มันไปไม่ได้ดิ อ๋อมันต้องเอาสีแดงๆขึ้นมาข้างขวาโอ้โหอยู่บนนู้น เวนแท้ๆแม้เทนเทน แล้วต้องดึงไอ้นี่ออกยังไงวะเนี่ยเอาตัวนี้มาดึงมาดิ เดี๋ยวก่อน เอาตัวนี้ไปดึง หลบหลบหลบ ดึงออกมา เสร็จปุ๊บ ตัวนี้ลงมาอุ้ย หลบหน่อยสิ ปึ๊บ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 อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ดึงแปะเข้าไป เดี๋ยวดิ อืม อืม ต้องมีสีแดง ต้องมีสีแดงคือตัวนี้ ไปโดนตัวนี้ แปะ ตัวนี้ เฮ้ยไม่ใช่ดิตัวนี้ ไม่ใช่สีเขียวนี่ มันต้องเป็นสีม่วง ปึ๊บ ปึ๊บอ๋อตัวนี้หลบไป ตัวนี้เข้ามาปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ป่ะใช่ไหม แล้วก็แดงนี้จะต้องลงแดงล่าง แปะอย่างนี้ แล้วก็โอ้โหสกรูหลบยังไงวะเนี่ย ได้ไหม โอ้โห ไม่ใช่นะ อย่างนี้ต้องหลบเลย หลบนี่ก่อนเลย เข้านู่นเลย เออ ส่วนแกเนี่ย ลงมานี่ เออ ก็ โอ้ ฆ่าตัวเองเสียแล้ว เฮ้ย เราเอาแค่ช่องเดียวได้นี่ อย่างนี้ ก็ติดงี้ ดึงงี้ เออ เออ มันต้องหาเป็นวรรคเป็นเวรเรียบร้อย โถ จบ สิบห้า ด่านเรียบร้อย ใช่ไหม นี่ด่าน สิบห้า ใช่ไหม เออ ด่าน สิบห้า ครับผม ถูก ตกลงเกมนี้ demo มีเท่านี้ใช่ไหมเนี่ย Exit to main map ก็น่าจะใช่แหละ อืม มีเท่านี้จริงๆ ชีวิต โอเคครับผมนะ จบไปแล้วกับเกม Bloxolotl นะ เกมเล่นง่ายๆ เกมสไตล์เกมมือถือเนาะ นะ งั้นผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับผม กับผมเม่า โฟร์ เค Gamer นะ ก็ลองดูแล้วกันว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับผม แล้วแต่คนเนาะ เป็นเอาไว้แบบเกมส่วนมากเกมแนวนี้เนี่ยเป็นพวก ผมว่าน่าจะเป็นแบบพวกเล่นเพลินๆมากกว่านะครับผม ไม่ได้แบบว่าเล่นจริงจังอะไรมากนักเนาะสำหรับเกมแบบนี้นะครับผม เพราะนั้นเล่นเพลินๆอาจจะได้อยู่นะครับผมนะ แต่ถ้าเอามาเล่นจริงจังเนี่ยอาจจะเบื่อไปซะก่อนนะ เนื่องจากมันเป็นเกมสไตล์มือถือเนาะ นะครับผมขอ